สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 1 เมษายน 2564 เวลา 10 นาฬิกาครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษก นางสาวภัทราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามายเนี่ยนะครับ พร้อมด้วยนางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอัวนายชนินทร์วงศรีหรือว่าบอล แล้วก็นายเกียรติชัยตั้งพรพันธ์หรือว่าบิ๊กแกนนำและก็แนวร่วมเครือข่ายผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรเยาวชนปลดแอก เดินทางไปรายงานตัวตามที่พนักงานสอบสวนสน.บางโพนัดส่งตัวพร้อมสำนวนซึ่งเป็นเห็นสมควรสั่งฟ้องให้อัยการพิจารณาคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปก่อความวุ่นวายตามมาตรา 215 และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 ผู้ต้องหาจัดชุมนุมและก็ปราศัยในกิจกรรม ไปสภาไล่ขี้ข้าศักดินาบริเวณหน้าประตูรัฐสภาถนนอู่ทองใน ทั้งนี้เนี่ยครับผู้ต้องหาก็ยังมีนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ด อีกรายด้วยหนึ่งเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยก็5คนแต่ว่าจนกระทั่งเวลา 11:40 น.นั้นปรากฏว่านายทัตเทพเนี่ยฮะก็ยังไม่เดินทางมารายงานตัว ทางด้านนางสาวภัทราวลีก็เปิดเผยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ชุมนุมหน้ารัฐสภาวันดังกล่าวก็ไปจับตาดูการประชุมรัฐสภาพิจารณาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญวาระแรกแต่สมาชิกรัฐสภาหลายคนหนีกลับก่อนทำให้ปักหลักหน้ารัฐสภาแสดงเจตจำนงข้อเรียกร้องของเราส่วนมาตรา 112 ที่บังคับใช้อยู่ตอนนี้ผิดทางหรือไม่ความเหมาะสมในการบังคับใช้ถูกต้องหรือไม่ไม่ถูกต้องอย่างไรก็ยืนยันเพื่อนที่ถูกขังยังไม่ถูกตัดสินว่ามีความผิดควรได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามมายเนี่ยนะครับว่าการปราศัยครั้งล่าสุดที่แยกราชประสงค์มีการกล่าวหา ว่ามีผู้เขียนโพยให้อ่านนั้น มายก็บอกว่าส่วนตัวมองเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่เห็นต่างพยายามหาเหตุผลมาโจมตีในสิ่งที่ตัวเองพูดอยากให้ทุกคนนั้นเปิดใจว่าแก่นสารที่ตนต้องการสื่อสารคืออะไรนะครับ แล้วสิ่งที่ตนพูดไปส่งผลดีหรือว่าผลเสียต่อใครอยากให้วิเคราะห์อย่างจริงใจสิ่งที่ตนพูดไปมั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนและก็การเมืองและก็สถาบันพระมหากษัตริย์อยากให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบวิเคราะห์ด้วยความจริงใจด้วยหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริงมายบอกแบบนี้นะครับ ในขณะที่จุฑาทิพย์นั้นก็บอกว่าเหตุการณ์ชุมนุมหน้ารัฐสภาวันดังกล่าวมีการปราศัยเรื่องรัฐธรรมนูญและสถาบันกษัตริย์ทำให้ผู้ปราศัยโดนดำเนินคดีมาตรา 112 แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่กำลังต่อสู้ด้วยกฎหมายมาตรา 112 บอกมันขัด สิทธิมนุษยชนขัดหลักการประชาธิปไตยประเทศที่เจริญแล้วเป็นประชาธิปไตยทุกอย่างวิจารณ์ได้เพราะการวิจารณ์จะนำไปสู่การพัฒนาปฏิรูปให้ดีขึ้นแต่ประเทศไทยถูกปิดปากโดยกฎหมายของเผด็จการบอกแบบนี้นะครับ บอกไม่มีทางสร้างประชาธิปไตยถ้าเราไม่ร่วมกันสร้างคดีที่เพื่อนเราโดนดำเนินคดีก็ไม่ชอบธรรมตามมาตรา 112 ไม่ควรมีตั้งแต่แรกแล้วก็ควรจะยกเลิก และเมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าทัดเทพหรือว่าฟอร์ดเนี่ยลี้ภัยไปต่างประเทศแล้วจุฑาทิพย์บอกไม่ทราบนะฮะไม่ทราบต้องรอถามเจ้าตัวแล้วกัน ภายหลังกระบวนการส่งสำนวนและก็รายงานตัวเสร็จสิ้นเนี่ยพนักงานอัยการก็นัดฟังคำสั่งคดีในส่วนของ มายนะครับ ภัทราวลีจุฑาทิพย์ชนินและก็เกียรติชัยสีผู้ต้องหา นัดฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ย21 พฤษภาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกา ส่วนนายทัดเทพเนี่ยครับที่ไม่เดินทางมารายงานตัววันนี้พนักงานสอบสวนสน.บางโพเตรียมยื่นขออำนาจศาลออกหมายจับต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะว่าทางด้าน ตำรวจก็ ส่งฟ้องนะครับ คดีมาตรา 112 กับ ทางด้านมาย นะฮะด้านมายแล้วก็พวกเป็นที่เรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งคดีนะครับสำหรับมาย แล้วก็ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะที่สี่แยกราชประสงค์นั้นเนี่ยนะครับถามว่าส่งผลดีกับใคร นะฮะส่งผลดีกับใครก็ต้องบอกว่าส่งผลดีกับคนที่เขียนโพยให้กับมายนั่นแหละ นะครับคนอื่นไม่ได้ส่งผลดีด้วย มายเองก็ไม่ได้ส่งผลดีหรอกครับเพราะมีโอกาสติดคุกสูงเหลือเกิน ยังกลับตัวกลับใจได้ นะครับ อายุยังน้อยแต่ถ้ายังเดินในเส้นทางนี้ ก็ต้องบอกให้รู้ไว้ว่า สุดท้ายก็คือ อยู่ที่คุกครับ